วันนี้เดี๋ยวขบวน สองห้าเก้ากำลังจะออก จากที่รถคลองมหาสวัสดิ์นะครับ อาร์สตอมนะครับ เสียงเครื่องแบบนี้ อันนี้เดาไว้ก่อน มาอีกแล้ว วันหนึ่ง อาร์สตอม โอ้ขอโทษครับ อันนี้เป็นปู่ครับ ปู่ จี เค โหเสียงเครื่องครับ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดครับ นานๆทีจะได้ปู่ทำขบวนครับ